มาค่ะ lifestyle by somsa วันนี้จะมา อ่า เย็บ เย็บแขนเสื้อให้ให้ อันนี้นะคะ เย็บแขนเสื้อนะคะ วันนี้ ก็จะเป็นลักษณะแขนนะคะ ตัดออกนะคะ ถ้าเราจะเอาแขนยาวหรือแขนห้าส่วนหกส่วนที่ลูกค้าเขาบอกว่าเย็บธรรมดาน่ะ วัดตั้งแต่ไหล่นะคะ ไหล่ปกตินะคะ ไม่ใช่ไหล่ตกนะคะ ถ้าไหล่ตกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าไหล่เขาเสมอ อ่า ตรงนี้อยู่แล้ว ก็ให้วัดลงมาแปดนิ้วนะคะ จะสวยและพอดีนะคะ ไม่สั้นเกินไป คือลูกค้าคนเดียวอ่ะเขาตัดตัดของเขามาสิบตัว คือเขาบอกว่าเขาใส่ดีเขาก็กลับมาค่ะ ก็น่าจะเป็นขนาดพอดีถ้าสี่หรือสามมันสั้นไปนะคะ ถ้ายกเว้นนะคะ ไม่ใช่ไหล่ตกนะคะ คือถ้าไหล่เขาพอดีแล้ว ก็ให้วัดจากเนี่ยมาแปดนิ้วนะคะ แล้วก็เผื่อไว้นิ้วหนึ่งเป็นเก้านิ้วนะคะ เสื้อแขนสั้นจะพอดีนะคะ อันนี้คือเทคนิค แล้วก็ลูกค้าใช้บริการบ่อยที่ว่าตัดสั้นที่ว่าพอดีที่ลูกค้ามิกมาก็คือแปดนิ้วนะคะ ไหล่ไม่ตกนะคะ ย้ำวัดลงมาแปดนิ้ว เราจะเผื่อตะเข็บเล็กตะเข็บใหญ่ก็อีกเรื่องนึงนะคะ เบ็ดเสร็จเราเย็บแล้วให้เหลืออยู่ที่แปดนิ้วนะคะกำลังพอดีค่ะ เดี๋ยวช่างซ่าจะเย็บให้ดู นี่คือผ้าที่ตัดออกจากความยาวนะคะ แปดนิ้วนะคะกำลังดีใช้สีได้ให้กลมกลืนกันนะคะ หลีกเลี่ยง เนี่ยค่ะ
สีแดงมัน
สีได้กลมกลืนกันนะคะ สีได้ก็สำคัญนะคะ โค้งก่อนนะคะ มันจะแข็งอย่าไปม้วนนะคะ นี่ช่างซ่าเอาไว้นิ้วหนึ่ง ผ้าเบาอย่าดึงนะคะ วางเฉยๆ ผ้าเนื้อนิ่มๆอะค่ะ แล้วไปรีดลงนะคะ เพื่อความเรียบร้อยตัดที่ได้ส่งลูกค้าก็คือ รีดลงค่ะ แขนเสื้อเขาจะเป็น ไม่เท่ากันนะคะ วงเขาไม่เท่ากัน คล้ายๆกับ คล้ายๆกับแขนเสื้อเขาจะบิดนะคะ แต่ทีนี้ความหมายเราก็แก้ไข ก่อนนะคะ แขนเสื้อช่วงสั้นๆเขาจะบิด เลาะออกก่อนนะคะ ถ้าเขามีปฏิกิริยาที่บิดนะคะ แก้ไขปัญหาแขนเสื้อบิดเวลาตัดสั้นนะคะ บึ๊บ เอาตรงหลังเลยนะคะ หลังแขน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนำไปรีดออกนะคะ แล้วไปรีดลงให้เรียบนะคะ ถ้าแขนไม่ตรงมันเบี้ยวให้เราหามุมนะคะ แต่ก่อนเราเย็บมุมท้าย แต่ทีนี้ถ้ามันเกิดแขนเสื้อเขาเบี้ยวนะคะ แบบว่า ปกติแขนแขนเสื้อมันจะมันจะความกว้างไม่เท่ากันนะคะ ต้องหาเหลี่ยมนะคะ หาเหลี่ยมก่อนแล้วก็ไปรีดลงนะคะ หาเหลี่ยมของผ้านะคะที่เราตัดเนี่ยค่ะ แล้วก็มาวัดอีกทีนึงว่าตรงกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ เท่ากันไหมดูวัดความยาวแล้วไปรีดส่งลูกค้านะคะ ถ้ามีความยาวเสมอกันแล้วรีดลงได้เลยนะคะ นี่คือไหล่นะคะ เห็นไหมคะ สีได้เป๊ะแล้วก็วัดความยาวที่แปดนิ้วนะคะ ไม่ใช่ไหล่ตกนะคะ ถ้าไหล่ตกอีกเรื่องนึงนะคะ ถ้าไหล่ตก ก็วัดดูอะค่ะ ถ้าไหล่ตก ถ้าสมมุติว่าตกตรงนี้มาแปดนิ้วที่เท่าไหร่เราก็วัดเอาอะค่ะ ก็ลดลงนะคะ ถ้าเขาไม่มีการขยับ อ่าไหล่ขึ้นนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ